ดีค่ะ นกแก้วชาแนลนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเลาะดูของสวยๆงามๆกันนะจ๊ะ นี่เลยจ้า มาดูกุหลาบสวยๆกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้ที่ตลาดต้นไม้ของตลาดไทนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้พาไปเลาะดูราคาผลไม้นะคะ แต่จะมาเลาะดูของสวยๆงามๆนั่นคือกุหลาบเองค่ะ กุหลาบนั่นเอง แล้วก็ต้นอินทนินนะคะ ใช่อินทนินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่แถวนี้เขาเรียกอินทนินกันนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะทุกคนนี่ดูเขาสิคะเป็นช่อสวยงามมาก นี่เลยนี่เป็นช่ออันนี้คือดอกสีขาวนะคะกุหลาบขาว อันนี้ก็คือนี่เลยนี่ค่ะ อินทนินนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามมาก ดอกสวยสวยค่ะทุกคนดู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  สวยงามจังเลย สวยมากนี่ค่ะ นี่สวยไหมคะ นี่ลมพัดไหวๆด้วย นี่บรรยากาศดีดี ที่นกแก้วไม่ได้เข้าไปตลาดไทเช็คราคาผลไม้วันนี้นะคะ ก็เพราะว่า ตลาดไทปิดจ้า ตลาดไทปิดนะคะ ก็เลยต้องมาแวะตลาดดอกไม้กันดีกว่า วันนี้มาเช็คราคาดอกไม้กันนะจ๊ะ นี่เลยสวยงามมาก นี่ อันนี้เป็นกุหลาบสีชมพูนะคะ ชมพูอมขาว นี่ค่ะ สวยไหมจ๊ะ นี่เลยนี่จ้ะ สวยสวยนี่เลย ไปกันเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ดูกันไปเกย นี่จ้า นี่ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นดอกเล็กๆ กุหลาบเหมือนกันนะคะนี่ กุหลาบเหมือนกัน นี่ตัวนี้ดอกนี้สีนี้ค่ะ สีนี้เลย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นทิวอย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคน นี่สวยสวย นี่ ถ้าบ้านใครนะ มีพื้นที่กว้างๆนะ เอาไปปลูกไว้บ้านนะคะ มันจะสวยงามมาก อันนี้ก็คือเป็นสีชมพูนะคะทุกคน อันนี้สีชมพูนะจ๊ะ นี่สีชมพู อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้สีแดง สีแดงนะคะเนี่ยอุ้ยสีแดงนี่สวย สวยงามมาก ช่อก็สวยค่ะทุกคนดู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  สวยไหมคะ สวยงามมากเลยนี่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  สวยจ้าสวย อันนี้คือสีแดงนะคะ ทุกคน สวยสวยค่ะสวย นี่นี่นี่ช่อเขานี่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 ค่ะ นี่ดูช่อนี้เลย นี่นี่สวยไหมคะนี่ สวยงามมาก นี่นี่นี่ มีผึ้งด้วยค่ะ นี่ลมพัดไหวๆนี่สวยจริงๆเลย นี่นี่ค่ะ สวยจ้ะทุกคน นี่นี่สวยมากเลย ใครจะซื้อไปประดับบ้าน ซื้อไปปลูก มาได้นะจ๊ะ ที่ตลาด ต้นไม้ของตลาดไทยจ้า นี่เดี๋ยวเราก็มาดูกุหลาบกันต่อเลย อันนี้สวยไหมจ๊ะ นี่นี่ ดอกสวยจ้า ตัวนี้นี่ สวยงามมาก นี่เป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะทุกคน นี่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  เรามาเลาะตลาดกุหลาบกันมื้อนี้ นี่เลย นี่ นี่เลย ไปเรื่อยๆกันเลยจ้า อันนี้สีม่วงนะจ๊ะทุกคน นี่นี่นี่สวย นี่สีม่วง นี่จ้า เราก็ไปกันดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็สวย ชมพู ตัวนี้ชมพู นี่ นี่นี่นี่ค่ะทุกคน นี่สีเหลือง นี่ก็สวย นี่ พามาชมกุหลาบนะจ๊ะวันนี้ อันนี้สีม่วงนะคะ ทุกคน นี่นี่ต้นใหญ่นี่นี่ อันนี้สีม่วง อันนี้สวย อันนี้สวยงามค่ะ นี่นี่นี่สวยงามมากเลย อันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้สีม่วง อันนี้สวย นี่นี่กำลังตูมเลย นี่ อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยสวยจ้า นี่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  นี่ นกแก้วเคยมาซื้อร้านนี้ไปเลี้ยงนะคะ เป็นกระถางใหญ่เลยตอนนั้น แต่มันตายไปแล้ว เป็นกระถางใหญ่เลยนะทุกคน แต่มันตายไปแล้ว ซื้อหงส์ไปด้วย แต่มันตายตอนนี้เหลือแต่หงส์นะจ๊ะที่บ้าน นี่ค่ะ เข้าข้างในก็จะเป็นกุหลาบทั้งหมดเลยนะจ๊ะ นี่ ก็เป็นกุหลาบทั้งหมดเลย นี่นี่โดมกุหลาบทั้งนั้นเลยค่ะนี่กำลังเพาะเลี้ยง นี่เข้ามาแล้ว นี่จ้ะ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่จ้า นี่จ้า อันนี้คือราคาของเขานะคะต้นนี้จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่คือกุหลาบทั้งหมดเลยนะคะนี่ กุหลาบจ้ะกุหลาบ กุหลาบจ้าตัวนี้กุหลาบมีแต่กุหลาบทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้สีชมพู นี่แถวบ้านนอกเคยปลูกค่ะนี่ปลูกงามมากนี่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  เนี่ยดอกเนี่ยโอ้กำลังสวยเลยทุกคนนี่ดู สวยจ้าสวย นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะอุ้ยอันนี้เป็นช่อเล็กๆดอกเล็กๆเหมือนบ้านนกแก้วมีเลยนี่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันตายไปแล้ว อันนี้สวยค่ะ สีขาวดอกเล็กๆนี่สวยงาม นี่อันนี้ดอกเล็กๆอย่างนี้ นี่กำลังยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ นี่ค่ะสวยไหมคะนี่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  นี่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  สวยจ้า นี่ อุ้ยอันนี้ดอกนี้สวย สวยงาม สวยจริงๆเลยค่ะตัวนี้ นี่เลยนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้พี่เขากำลังตัดแต่งอยู่นะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะ สีชมพู ส้มของสวยๆงามๆกันจ้า ชมไปเลยนะจ๊ะ กุหลาบสวยๆจ้า ส้มกุหลาบสวยๆนะจ๊ะ ชมไปเลยจ้า